ยังตก
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงนาคือเก่าวันนี้วันนี้ กลับมาอยู่เถียงนาแล้ว
นี่เด้ น้ำไว้ ให้มัน
ตำบักหุ่งกินกับ ทอด
ปลาทู
ปลาทูพี่น้อง
ไม่งานคือทอด
แป้งกินบ่นี่แม่นบ่แป้งกินอาหาร
เฮ้ย
และเป็นทงลงไข่
เอออันนี้จะทอดใส่แป้งดิ
อืม
<laughs> ทอดใส่แป้งมันสำปะหลังเอาไปทอดใส่ไข่ขนมมัน
เออ
จะจะว่าเขาใส่อันนี้บ่ทะเล
ผู้เราผู้เราทอดไข่แต่ว่าทอดแทน
<laughs>
แต่ปลาทูกูเห็นก็เห็นคือโอ้โหมันคือเรื่องตัว
อันนั้นมันก็แป้งอันนึง
เออ แป้งโกกิอะนะ ใส่อีกใส่อีก
ใส่แล้ว ใส่แล้วใส่แล้ว
เออเดี๋ยวพี่น้องสิว่าใส่หลาย ว่าพี่น้องใส่บวงเดียว พอ ตำบักหุ่งต้องแซ่บๆหน่อย ปรุงมาดิ เด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงเด้อบัดนี้เด้อ อืม
ลงไปอีก
จะใส่กระปินจักหน่อย
โอ้โหลงกันละ
บ่สิใส่อันนี้นะ ลงก็ได้นะสิ น้องแม่ก็เห็นอยู่พี่น้องย่างตามทงหน้าไปกับไอ้แม่มต้อยต้อยอยู่
วันนี้ เมื่อในนั่งติดคำพ้องแห้งหน่อยติด
ก็พอกับน้องแม่ม
ติดคำพ้องกับน้องแมม
แต่รู้
แต่ละมื้อ
แล้วเบิ่งค่ำๆมาแล้วพี่น้องจ้าเบิ่งตอนค่ำๆนางสิกลับแหละ นางจะมาแวะ ไปสิค่ะ
แม่เขาจะเคลื่อนคืนเลยค่ะไปหึงเลย
เออคันไปเฮิงเลยอยากเคินๆแล้วบ่อย่างนั้นนะ
เออ นางยันหาย หรือว่ายันหายหรือว่าคืนบ่ได้เห็นถึงเด็ก ว่านี่ก็บ่ได้เห็นเนาะมาอยู่นะแม่เนาะ
มาเลยบ้าน
มาเล่นนี่แหละ
มื้อนี้ได้ซะ
เอาบ่ได้คอยอยู่หั่นเด้
อยู่แล้วกูไปเรียนมั่วคือกัน
ช่วงนี้ช่วงเฮาผัดบ่ได้อยู่ละ <laughs> หลายมื้อมีแต่ไปเรื่อยๆ
มีแต่อัน เลาะเอาก็ได้ มีเวียกมีงาน
บ้านเห็นไปรถ
ไทยหุดหน้าเนาะ
มาไป
หาเห็ด หาหน่อไม้หน่อแมง หน่อไม้ก็ยังบ่ได้หาหาบ่ได้หาเฮิงเติบเลย อ้ามื้อนี้ซ้ำสิแซ่บพี่น้องเอ้ย เม็ดกระถิน แซ่บแน่นอนส้มตำต้องมีเม็ดกระถิน
แวะซื้อข้าวปุ้นตามตลาดน้อยก็บ่มี
บ่มีก็บ่เอาหยังอีกแล้วคือว่าสิซื้อข้าวปุ้นข้าวปลา หยังมากิน
คุณนี่ตำเลยจ้ะ
ฮะ
ยังจับหนึ่งวะ
เอาคุณซื้อมาบ้างหั่นนะ
อาหยันบ่ดีแล้ว แต่หายใจกินโลดหรือว่าสิลวกลองเบิ่งว่าลวก
เนาะอาจารย์
อืม มาพี่น้อง น้ำเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาใส่ มะฮุ่งลงไปป้ามะฮุ่งห้องกระไรแตก อืมน้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ยกิน กระเทียมมะนาว ตำซุ่มนี่คือสิแซ่บเนาะกินหลายๆคนนะบาดโถเจ้ายุบข่อยยุบนะ ตำมะฮุ่งซุ่ม จะได้ในไม่กระทิน มาพี่น้องสิโยกเบิ่งเลยได้ไป
ตำบักหุ่ง กินข้าวเที่ยง อากาศก็ร้อน
คือว่าหอนปานใด พออยู่อยู่
ๆลม ลมพัดมาเป็นบางเวลา
อือหือหอมเด้ น้ำลายไหลน้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งนี่มันสุดยอดเลย มื้อนี้เป็นมื้อที่อยากกินตำบักหุ่ง ต้องซิมต้องลอง ขออนุญาตใช้มือจังค่ะ อืม อืม ต้องเป็นอะไรอืมชิม
บ่พอปลาแดก
เป็นไง เป็นอะไร ตำบักหุ่งสูตรบ้านๆพี่น้องยั่วๆ ว้าวมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้ ลุย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เด้อกินข้าวเด้อ
ตำบักหุ่งจ้าข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้อง
ตำหุงตอนเที่ยง เที่ยงบ่นี่
เอามา
เที่ยงบ่ายแล้วแหละ
อีกบ่ายแล้ว
เที่ยงบ่ายๆแล้วแหละ
ตอนทำมา เป็นที่ มาพี่น้องกินข้าวตำบักหุ่งคุยกับผักบุ้งเม็ดกระถินแซ่บๆลุย
ไม่ทอง หาเคยกินสูตรในนอกปู
อืม
แฮ่ ไปเข้าไปเลย ไปเลยกินปูเนาะ
ผู้ใดก็ตาย พักอะไรครับ
จอได้เป็นชุดนี่มันลามเนาะ
หยา
อ่ะลูกว่านี่ ลูกออกจากว่านี่ ลูกน้อยพาปิดกระโปรงวัน
ไม่เขายาวเลยเนาะ ยาวเลย
เขาไปเปิดให้เบิ่งนี่เด้หาย ไม่เท่าไม่เท่า มันเบิ่งใหม่
อืม
หน่อยห้องคนไปแล้ว
อืม มาเปิดก็นั่นก็นี่
จะใช้ยังไง ไม่ใครหรอก
อืม
เทียมเนาะ
เตรียมเพื่อยังไข่ ไปจัดไถหน้าแล้ว
ทางไหน ทาง
เขาบอก เขาชิน
จัง ก็มันจะหาขึ้น อาจารย์ว่ามันถามอยู่แล้วบอกใช้ใช้
เราคุมเนาะ
อืม
ตามมาเรื่องให้มัน
น้ำมันกับเจ้ากูชายครับ
ใครบอกเขาทำเรื่องทำไมเขายกเราบอก
มันแพ้
อันน้ำมันมาใหม่แล้ว เขายังบอกเขาประกาศซื้อเขาน้ำมันแพง ซื้อเขาว่าน้ำมันลงอย่างนี้นะลุกแต่ว่า กำใหญ่
ทำอย่างบอกกล้าชื่อบอก
อืม ถ้าน้ำมันจากรัสเซีย
อืม
ที่เขาใส่เขาเหมือนน้ำมันสิงคโปร์เขาซื้อราคาแพง
อ่า เก็บมา
เซ็ตโจรนะพี่น้องเลย คนเก็บคือเบาดาว
ถ้าเดี๋ยวเอามาเป็น เครือ
เบิ่งอยู่เนี่ยกรอบกรอบ
เราเคยกินแล้วเนาะ
อืม อืม
ในข้าวโพดมันกรอบ เผ็ดอยู่บ่ เพื่อบ่ได้เผ็ดนะ
ก็คือ
ยังบ่เศร้าคิดอยู่พี่น้องเอ้ยคิดงึดน้ำเฮ็ดปวกดอกเดียว
นี่ดอกเดียว
ต้นเลย
แม่ว่ามันยังสิเอามันอยู่บ่
ฮะดอกเดียวยาวอยู่บ่วะ เฮ็ดกับบ่ยันพี่หลอกก็เกิดมาผู้เดียวดอกเดียวก็เกิด
อืม
เจ้ามึงอยู่บ่วะมันหลอก
เดี๋ยวก็แมงไหม้มากินเลยสิเบื่อ
อืม
เขาเคลียร์อยู่บางแต่ของเบิ่งเขา
อืม คืออะไรคือ
ต้นเลย
อืมพวกคำใหญ่เขาเลย ให้เรา
เอาเอา
พวกพูด
เอาต้นค้ำใหญ่ๆอ่ะ
บ่
อืมหนทางเขาเลยเป่านะ
โน่นโน่น
อืม
หน้าเกาหลีนะ
อืม
โอ้
เข้าหน่อย
มันเคยออกว่า
อ๋อ ตามเหมือนพวก
พวกหาเอาบ่
คือก็
เอากูมอง
ไปลองไปลองน้ำยาเพิ่มนะ
เพิ่นกำลังสิสร้างบ่
อืม
เรื่องเอาคืนเดียวเอาพวกพัก
อืม
เฮ็ดดอกเดียวก็มีเขาอ้าวมันพยายามพี่หลอกบ่พยายามพี่หลอกบ่ว่า
มันทดลองยาได้ผล
ทดลองกับทดลองกับสามสี่ดอกกับบ่ว่านั่นแม่นเนาะ
อืม
แหม น้ำยาผลิตเนี่ยทุกมือ
เดี๋ยวเบิ่งพระเนื้อดอกหนึ่งก็เบิ่งค่ะคนก็ป้องแป้งโว้ย
กำลังว่าสิดีใจว่ามีหมู่มาเนาะ
อืม เขาแก้เจ็บเนาะป้องแป้งก็ได้ เบิ่งเขา
เอาคือกันแล้วไปเห็นมันฟ้ากล่องโฟมเขาเจ้าชมไว้ฟ้าเฮ็ดดอกบางไงนึงพี่น้องว่าซั่น เปิดเบิ่งว่าฟ้ากล่องโฟมเขาเด้กระดาษกล่องโฟม
อืม
โอ้ยว่ะ ไปใหม่ปุ๊กปุ๊กมัน มันพระ
ขาดอนใหญ่ด้วยอันตรายเนาะ ไป
เพราะอันนี้มัน เป็นพวก
มันก็ให้นะ แป้งเขา เขาเคลียร์ขนาดบ่ทีนี้
เขาสร้างหนาดินเนาะ
ขอส่วนหน่อยดีไหม
เขาชวนนะแม่ง ตูด
อืม
ก็มันบ่อยากเห็นเนาะ
ว่าตึก
แต่ว่า ไปไปในหันน่ะบ่บ่ได้รถนั่นเฮ็ดนะ บ่มีปีกายมันบ่ได้เป็นอันนี้นะจ๊ะ
อืม
หกหกจ้ะปีนี้ใหม่ๆก็สิบ่มี กองกันอยู่
เห็นเขาก็ยังพอปวดตาดบ่ อยู่ที่ อือหือ หาแม่งอดไปขวบมันแซ่บ
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
หาบ่เป็นบ่ได้มันเนาะ
ลองเขียนดูดิ
ว่าบ่ได้ก็บ่กินเพิ่นน่ะ
ได้มาต่อต่อยังโอ้ย
แม่ตัวหนึ่งบ่
อืม
ก็อยากลองกินเบิ่งอยู่ว่ะ
อืม
ปลาตัวจะกินกันนะครับเดี๋ยวกิน
แซ่บได้
มันๆบอกเขาว่า
อืมมันแซ่บตัวอ่อน ถ้าเป็นอย่างตัวแรกเอาตัวอ่อนมันกิน
อันตัวดำขึ้นมามันตัวใหญ่แล้วอันนี้ตัวน้อยๆนะ
ครับมันคือจักรจันทร์นะเนาะ
อืม
มันขึ้นมาจากต้นไม้
น้อยๆแต่พออยู่ที่จักรจันทร์
หักต้นไม้ ให้แมงมาหอนปู้มันหอมขึ้นน้ำพ่น
ไปยิงตะจีบปันกัน สี่ห้าสิบเนาะ มันยังเต็มพร
เป็นยัง
ไปยิ่งอย่างนี้
แบบนี้ได้ไปยิงเอาได้เสียสี่ห้าสิบมาปันกัน
นึ่งแล้วถึงนึ่งนี้
อืมคือนี่เหรอ
ไปหุน
คุณก็ไปหายิงหาแบบมันคงหมาย
เอาคืนนะ
เอาเงิน
เอาหนีไปแล้วกระพอกระพอพอ
หาลำ
อืมเจ้าทำอะไรจ๊ะ
คอยแน่หน่อย
ทำบอก
คอยแน่แล้ว สิบกว่าปีสิบสองสิบสาม
ทำก๊อตนี่
เอาเข้าประกอบนี่แหละ ไปจ่อยไปเถอะ
ใครทิ้งไปบอกทำรังเขา
อืม จะหาจุดต่อต่อต่อทั่วจะได้แม่มันจะมาไข่มัน
หมูพ่อหมูเอาคอยเอา
อืม
กูป้านอนเทียงผู้เดียว กูป้าหาหนูไม่สมกันหน่อยผมคืน เขาไปกรุงเทพ อยู่ก็ จะหาน นั่งมาฉุบมาใส่ให้ลูกมันหน่อยผม
ไข่แล้วเนาะ
ไปไปเลย แม่นี่มันขังมาใส่
บอมันไข่อยู่
มันต่อยหัวมันเบิดไข่ที่
เซลล์คุมตายแล้วเนาะ คุมหัวไว้ ขั้นตอนต่อหัว
เออมันงอกไว้
ราคาก็มีในกับซิมอยู่แล้ว สงสัยลุงไปเอาหวาบ่
จากข้ากระตา แปลงได้นะ ไปถึงมันมันตกห้องแล้ว
อืม
อ่า
อืม ไม่เห็นก่อนใหม่แล้วจะผูกกับเขาหาเอาทางนี้นะ
จ้าของโสอยู่กูไปจ้าของโส
อืม
ไปสอนแน่มันบ่มีหรอก
จะออก
บ่มีลำเขียว
จะออกมันเข้าโสนี่แล้ว โสไปโสบอก
บริกินเด้อก่อนแห้งหนึ่งก่อน กับเต้าหนึ่งกับบ่มี เอาชุดเจ้ากับบ่เมยปู
มีหยัง
คนหา
แหนงก็ยังบ่เห็น
เจ้าเขาเคยออกเนาะ
ไก่บ้าน
หาไปขายบ่ คนกระดอกกระเดียแท้
ไปหากินเดี๋ยวนะ
ถ้าบ่กินก็บ่ได้กิน
ยังกับแพงเนาะ
มันเงินคือกินเนาะ กินไปธรรมชาติไง ไปหักขาไก่กิน
หมดแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วพี่น้องสบายดี